สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ทุกๆสิ้นเดือนพฤศจิกายน ฝรั่งเศสจะเต็มไปด้วยสีสันของการให้และการแบ่งปัน เพราะเป็นช่วงเวลาของการรับบริจาคประจำปีของธนาคารอาหารฝรั่งเศส ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศเป็นเวลา 3 วัน ตั้งแต่วันที่ 28-30 พฤศจิกายน และเป็นหนึ่งในงานสังคมที่คนฝรั่งเศสรอคอย ทุกๆปีอาสาสมัครนับหมื่นคนจะออกจากบ้านกระจายตัวตามซูเปอร์มาร์เก็ตและจุดรับบริจาคกว่า 8,000 แห่งทั่วประเทศ พร้อมรอยยิ้มและถุงสีส้มอันเป็นสัญลักษณ์ของธนาคารอาหาร การบริจาคนี้สามารถสร้างเสบียงได้ถึง 10% ของอาหารที่ธนาคารอาหารใช้ตลอดปีของผู้ขาดแคลน โดยผู้รับความช่วยเหลือมีตั้งแต่วัยทำงาน นักศึกษา คนชรา ไปจนถึงครอบครัวที่ต้องต่อสู้กับค่าครองชีพสูง ทุกถุงอาหารคือความอุ่นใจที่ช่วยให้พวกเขาสามารถมีแรงเดินต่อได้ในแต่ละวัน อย่างไรก็ตามเมื่อของบริจาคเหล่านี้ถูกนำไปรวมและจัดส่งสู่คลังกลาง แล้วกระจายไปยังองค์กรท้องถิ่น กิจกรรมนี้จึงกลายเป็นเครือข่ายมนุษยธรรมขนาดใหญ่ที่ช่วยเหลือผู้คนกว่า 2 ล้านคนทั่วประเทศ ที่เติมเต็มหัวใจของทั้งผู้ให้และผู้รับ และยังเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเพื่อนมนุษย์ ที่พิสูจน์ว่าถึงแม้ว่าสถานการณ์เศรษฐกิจจะยากลำบาก ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ยังมีพลังมากพอ ที่จะสามารถช่วยเปลี่ยนชีวิตใครหลายๆคนได้อีกด้วย